สวัสดีค่ะ วันนี้คุณยายพามาดูระดับน้ำอีกนะคะ ระดับน้ำเมื่อคืนฝนตกค่ะ คุณยายก็เลยมาที่บึงอีก นู่นค่ะมองไป ที่เกาะนู้นขาวขาว เยอะกว่าวันที่คุณยายมาอีกค่ะ ขึ้นเลยขึ้นสูงเลย จะเป็นยังไงเนาะถ้าถ้าน้ำล้นอะเนี่ย ขึ้นสูงมากเลยค่ะ วันนี้เมื่อคืนฝนตกค่ะ ตกตั้งแต่หกทุ่มจนถึงตีสามเนี่ย คุณยายก็เลยมาดูอีกว่า น้ำที่บึงอ่ะ จะเป็นยังไง ถ้าล้น ถ้าล้นนะ บ้านคุณยายก็ท่วมค่ะ ก็จะท่วมเหมือนกัน แถวบ้านคุณยายอ่ะ เนี่ย มองมองมองไปขาวๆนู่น นู่น ไม่เคยมองเห็นเลยนะคะ ไม่เคยเห็นนะ เพราะว่า เนี่ย มองไปน้ำกับถนนตรงเกาะใกล้จะล้นแล้ว คุณยายจะเดินไปวันนี้จะเดินไปถึงไหมก็ไม่รู้มันไกลค่ะ วันไหนว่าจะไปให้ถึงก็ไม่ถึง มันไกลมาก ดูกันว่าวันนี้คุณยายจะเดินถึงไหน เนี่ย ตรงที่มุมที่สูงสุดของสะพานนะคะ ที่คุณยายขึ้นมาบนสะพานเนี่ย มันจะทำให้เห็นทุกมุม ทุกมุมของบึงมองก็ได้เห็นได้ชัดค่ะ นะ ไม่ใช่ว่าทำไมคุณยายมาบนสะพานนี้บ่อยจังเลย มาดูน้ำค่ะ มาดูน้ำกันนุ่น สีขาวมองไปนู่นนู่นนู่นน่ะ คือเกาะ เกาะตรงนั้นน่ะ ถ้าล้นลงไป โอ้ย แถวเขต เขตประเวศ เขตสวนหลวงเนี่ย ท่วมแน่นอน ตอนนี้ยัง ยังค่ะ ยังไม่ ยังไม่ล้นค่ะ ยังไม่ล้น เนี่ย คุณมา คุณยายจะให้ดูทุกมุมนะคะ มุมทางนี้เนี่ย ก็คือที่รั้วกั้นอยู่ถนน กั้นอยู่ตรงนั้นก็จะเป็นสวนหลวง สวนหลวงรเก้าที่คุณยายไปทุกวันนะคะ แต่วันนี้คุณยายมาบึงค่ะ มาดูน้ำอีก ต้องมาดูบ่อยๆว่า มันจะล้นไหม จะอันตรายไหมอย่างเงี้ย ยังค่ะ ยัง ยัง ยังไม่ล้น แต่มันขึ้นสูงมาก ขึ้นสูงมาก ก็มองเห็นขาว โอ้โห ถ้าเป็นบ้านนอกเราเรียกนะคะ มันจะเป็นน้ำออกแก่ง <laughs> น้ำออกแก่ง <laughs> บ้าน บ้านคุณยายนะนะ มันจะออกแก่ง นี่ค่ะ ชมกันไป เดี๋ยวคุณยายจะไปถ่ายมุมนู้นถ่ายมุมนู้นอีก เก็บภาพมุมนู้นอีก ขึ้นสูง มันก่อนคุณคุณยายมาว่าขึ้นสูงแล้วนะ แต่วันนี้ขึ้นขึ้นเยอะกว่าค่ะ เยอะกว่า เยอะกว่า เนี่ย เห็นไหมเยอะกว่าวันที่คุณยายมาวันสามวันก่อนนะคะ จะมองเห็นขาวเป็นแถวเป็นแนวไปนู่น ตามถนนนะเป็นถนนเกาะกลางนะคะ นะตรงเกาะกลาง ถ้าน้ำล้นเมื่อไหร่แล้วก็โอ้โห ท่วม เขตนี้อ่ะเขตที่คุณยายอยู่ เขตสวนหลวง เขตประเวศมันต่อกันนะคะ ลาดกระบังเนี่ย ท่วมแน่ ถ้ามันล้นเมื่อไหร่ แต่ตอนนี้ ยังค่ะ ยังไม่ท่วม แต่ แต่เหลือไม่เยอะ เหลืออยู่นิดเดียว ก็จะล้นถนน คือ อ่าง อ่างตรงนี้ อ่างเก็บน้ำตรงนี้ อยู่ตรงกลาง ประเวศกับสวนหลวง เขตประเวศกับเขตสวนหลวงนะคะ ใหญ่ที่สุด จะมีอ่างเก็บน้ำในตัวเมืองนะคะ ในตัวกรุงเทพ ในเขตนี้ อ่างเก็บน้ำตรงนี้จะใหญ่ที่สุด กรุงเทพมหานคร เนี่ย มองไปโอ้ยน่ากลัวตรงนั้นน่ะ ถ้ามันล้นน่ะ ถ้าน้ำล้นเมื่อไหร่แล้วก็โอ้ย ไปค่ะ ไป คุณยายจะพาไปชมอีก ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ค่ะ ถ้าล้นก็คงจะไปที่สวนหลวง และ ฝั่งนี้ถ้าล้นออกไปก็จะไปถึง บ้านคุณยาย เนี่ย เพราะว่าไม่ไกลค่ะ ไม่ไกล ล้นออกไป โอเคนะคะ เดี๋ยวคุณยายจะเก็บภาพให้ดูอีก เนี่ยกว้างมากค่ะ กว้าง เรียกบึงนะคะนะ เรียกบึงหนองบอน แต่ชื่อจริงๆก็อ่างเก็บน้ำ ที่ใหญ่ที่สุด โอเคค่ะ เดี๋ยวชมกันไปเรื่อยๆนะคะ คุณยายพาเดินไปอีกค่ะ นี่ก็จะเป็นอีกที่คุณยายข้าม ข้ามเอ่อสะพานมานะคะ ฝั่งนี้คุณยายยังไม่เคยมาเดินนะคะ เนี่ยคุณยายข้ามมา อือตัวใหญ่มาก อือหือ มาดักกินปลาตัวใหญ่ นะ อือ น่ากลัวยิ่งกว่าจระเข้อีก ฝั่งนี้ ข้ามสะพานมา จะมีจักรยานเยอะเลยค่ะจักรยาน ต้องเดินระวัง เนี่ยปลาเยอะค่ะฝั่งนี้ก็เสียงปลาดิ้น นะ เห็นไหมคะ จะเป็นต้นไม้คุม ตลอด ตลอดเส้นทาง ที่คุณยายเดินมานี่ค่ะถนนเนี่ย ที่คุณยายข้ามสะพานมานู่นสะพาน นู่นมองเห็นริบหรี่ น่าจะมีเห็ดเนาะ เนี่ย เหมือนจะมีเห็ดขึ้นนะ แถวแถวเนี้ย เสียงปลาดิ้น เหมือนจะมี เสียงตัดหญ้าค่ะ เขากำลังเริ่มตัดหญ้ากัน ว้ายต้นมะขาม ดูดูต้นมะขามค่ะเดินมามาเจอต้นมะขาม นะลูกมัน โอ้ย <laughs> เสียงนก ตกใจเสียงนก ต้นมะขามลูกเต็มเลยลูกดก โอ้ยเหมือนบ้านเราเลย โอ้ยตัวเงินตัวทองใหญ่จังเลยนั่น โอ้ย นู่น นู่น เหมือนจระเข้เลย นู่นค่ะ นู่น มองไปบึง ตรงนี้คือ มุมด้านข้างที่คุณยายเดินมาค่ะ ข้างๆบึงจะเดินไปเรื่อยๆ คุณยายจะเดินไปเรื่อยๆวันนี้จะถึงไหน เขายังไม่ ยังไม่เคยมาฝั่งนี้เลยค่ะคุณยายอยู่แต่ฝั่งนู้น คนละฝั่งกันนะคะ จะเป็น รอบๆไปก็จะเป็นเกาะ จะเป็นเกาะ มันจะมีดอกนี้เรียงเต็ม เนี่ย ดอกไม้เนี่ยสีเหลืองนี่ค่ะ เป็นทิวยาว โอ้ย เยอะจังเลยเนาะ ตัวเงินตัวทองเต็ม มาฝั่งนี้คุณยายไม่เคยมา อุ้ย ดอกไม้ข้างๆทางเดินนะคะ ร่มไม้ เนี่ยคุณยายถ่ายให้ดู มันจะคุม คุมถนน ประมาณถึงตรงนี้ ก็จะมีเก้าอี้ให้นั่งพักค่ะ ตรงนี้ ข้างบึงนะคะบริเวณรอบๆบึงที่คุณยายเดินมาวันนี้ นุ้ย กา <laughs> มันเอาอาหารไปกินถึงต้นไม้เนี่ย โอ้โห สงสัยลมแรงต้นไม้หักค่ะเนี่ย เนี่ย ฝนตกเมื่อคืนเนี่ย เนี่ยต้นไม้หักเลย โอ้โห เนี่ย ต้นไม้เยอะค่ะฝั่งนี้เนี่ย เนี่ย คุมเลยเห็นแต่รูถนนไปนะ ไกลมากนะคะแต่คุณยายก็ เหมือนกับได้ออกกำลังกายค่ะนะ เหมือนกับได้ออกกำลังกายแล้วก็จะเก็บภาพ เก็บภาพไปเรื่อยๆค่ะ รอบบึง เก็บภาพไปด้วย ดีมากถ้าวิ่งวิ่งโซนนี้ ถ้าเรามา ประมาณแปดโมงเก้าโมงก็ได้ค่ะเนี่ยต้นไม้ คุมไม่มีแดดเลยดีมากกับ พวกที่มาวิ่งมาเดินโซนนี้นะคะนี่ ดีมากเลยไม่โดนแสงแดด <coughs> เห็ดอะไรอ่ะ นั่น เห็ดอะไรอะคะ คุณยายยืนมอง ไม่ใช่เห็ดโคนแน่ ถ้าใช่แล้วคุณยายก็จะไปเก็บ ต้นไม้คุมเยอะค่ะ ที่คุณยายขึ้นไปถ่ายบน บนเอ่อ สะพานน่ะก็จะได้วิวเห็นมุมกว้างค่ะ แต่มาถ้าเราเดินรอบๆบึงอ่ะมันจะไม่ได้มุมกว้างนะคะ เพราะว่าต้นไม้เยอะค่ะดู นี่ เยอะขนาดไหน เนี่ย เดินไปยังไงก็มีแต่ต้นไม้ค่ะ ดูค่ะ เนี่ยดูดิน้ำเนี่ย กำลังจะล้นมาเห็นไหมคะนี่นี่ เนี่ย เนี่ย คุณยายจะให้ดูนะคะ เนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ย ถ้าล้นมามัน มันก็จะไหลมาตรงเนี้ยเนี่ย แล้วก็จะลงไปตรงโน้น เนี่ย เนี่ยเหลือนิดเดียว เนี่ยเหลือนิดเดียว ก็จะมาล้นถนนตรงนี้ นี่ นะคะ ยายจะพาเดินดู อืมเสียงก่อสร้างทางโน้นนะคะนู้น ก่อสร้าง สะพาน โอเคค่ะเดี๋ยวคุณยายจะเก็บภาพให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ เห็นไหมถ้าถ้าเราถ่าย ทางเดินน่ะ มันจะไม่ได้มุมกว้างเหมือนขึ้นสะพานตรงสะพานที่คุณยายขึ้นไปน่ะ จะได้มุมกว้าง เสียงนก จะได้มุมกว้างค่ะ เดินวันนี้เดิน ไม่มีแสงแดดดีมากเลย เพราะอะไรคะเพราะต้นไม้เยอะ เนี่ย ต้นไม้คุ้มตลอดทางเดิน โอเคนะคะเดี๋ยวคุณยายเก็บภาพให้ดูอีกค่ะ โอ้โหเดินมาถึงนี่ ก็เหนื่อย <laughs> เหนื่อยนะคะ นี่ค่ะ เนี่ย คุณยายจะรอบไปถึงเกาะนู่นค่ะไหวไหมไหวไหมสู้ๆ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามา เข้ามาช่วยเหมือนช่วยคุณยายเลยค่ะเนาะ <coughs> คุณยายไลฟ์สดไม่ได้คุณยายก็ต้องทำวิดีโอ แล้วก็เดินหาคลิป เนี่ยค่ะดู เนี่ย ธรรมชาติ ธรรมชาติ ไม่กลัวเราเลย เนี่ย สองตัวเนี่ยเนี่ย ดูค่ะเนี่ย ไม่กลัวเราเลยเห็นไหมคะ เนี่ยกระรอก น่ารักมาก ก็อยู่ตามธรรมชาติไม่มีใครทำทำอะไรเขาหรอกค่ะ นี่ ตามธรรมชาติ คุณยายก็ จะเก็บภาพให้ดูไปเรื่อยๆค่ะ เก็บภาพให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ วิดีโอ ของคุณยายเนี่ย ถ้าหมดเวลาเขาก็จะตัดไปเองค่ะไม่รู้เลยว่าจะจะได้ เท่าไหร่แต่ทุกครั้งนะมันจะเป็นสามสิบนาทีแล้วเขาก็จะตัดไปเอง ตัดปุ๊บไปเลย งั้นคุณยายเก็บภาพกระรอกเลย <laughs> กระรอก ฝั่งนี้น้ำกำลังจะล้นแล้ว ดูค่ะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนิดเดียว นี่แหละที่คุณยายอยากไปเก็บภาพฝั่งโน้นน่ะ ว่าน้ำอ่ะมันจะล้นไปไหม จะล้นไปฝั่งโน้นไหม ที่คุณยายจะเดินไปโน้นค่ะ จะล้นไม่ไหลแต่อันเนี้ยดูที่ปิ่มปิ่ม เนี่ย เนี่ย ถ้าตกลงมาติดต่อกันนะ โอ้โหไม่เหลือ ท่วม ติดต่อกันสักสามวันแค่เนี้ย คุณยายว่าน่ะ น้ำคงท่วม แต่นี้ยังค่ะยัง ยัง ไปกันค่ะจักรยานกำลังมา ข้างหน้าเรา ข้างหน้าจักรยานสองคัน ค่ะคุณยายจะหลบ นะคะ ชมต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่ คุมค่ะไม่เห็นแสงแดดคุม โอเคค่ะเก็บภาพไปเรื่อยๆค่ะ ดูร่มมะขาม ร่มมะขามใหญ่ค่ะ คิดถึงบ้านเลย ตรงนี้มุมเนี้ย รอบบึงนะคะ มุมที่คุณยายเดินมาเนี่ยไกลสุดแล้ว เดี๋ยวคุณยายก็จะเดินรอบไปอีก เนี่ย มีเปค่ะมีเป เนี่ย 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 คงจะเย็นสบายดีค่ะตรงเนี้ย เนี่ย โอ้ดีจังเลยเย็นด้วยมีที่นั่ง โอ้โห ไปเรื่อยๆค่ะ คุณยายมาถึงนี่ไกลมากเลย จะเดินดูว่าวันนี้ มุมที่คุณยายจะไปมันจะไกลขนาดไหน โอ้โหมีรถมาด้วย โอเคค่ะ นู่นไกลลิบหลี คนละฝั่งเลย อืม กว้างขนาดไหนคุณยายจะเดินรอบเลยวันนี้ โอ้ย ไปไกลมากเลย ตรงนี้จะเป็นประตู ที่ระบายน้ำ นี่ค่ะ เป็นมุมที่กว้าง คุณยายเดินมาถึงนี่ เดินมาถึง ไกลมากค่ะ นู่น คุณยายจะเดินรอบเกาะไปนู่นนู่นนู่น กี่กิโลอ่ะ ไม่รู้นะคะ โอ้ปลาเยอะเลย นี่ค่ะ น้ำขึ้นค่ะ วันนี้น้ำขึ้น จนจะล้นตลิ่ง เพราะเมื่อคืนฝนตกคุณยายก็เลยมาดูค่ะ เฮ้ยอันนี้ต้นอะไรคะ ต้นลูกว่า ลูกว่าค่ะ ลูกว่า นี่ค่ะ นี่นี่ เนี่ย ลูกว่าต้นเนี้ย เนี่ย เนี่ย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  นี่ค่ะ นี่ นี่ เนี่ย เนี่ย มีต้นเขา มีคนเก็บเอาลูกลงมา คิดว่าจะหวานเหรอ ไม่หวาน ถ้ายังไม่สุกนะคะ กินไม่ได้ ต้นลูกว่า นี่ ต้นเขา นี่ ต้นไม่สูงนะคะ ไปกันค่ะ เดินกันไปอีก เพราะว่า นู่น มองเห็นสะพานไกลๆนู่นนู่นนู่นคุณยายมานู่น นู่น เห็นไหมคะ เดินรอบมานี่เลยนี่ รอบมาเรื่อยๆ สะพานอยู่มุมนู้น มุมสุดนู่น มุมสุด แล้วคุณยายจะรอบไปตรงนู้นเนี่ย ตรงทิวต้นไม้ที่มองเห็นนะจะเป็นเกาะ นู่นค่ะ เดินรอบเลยวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามา เหมือนมาช่วยคุณยายเลยค่ะ ถ้าไลฟ์สดได้ก็คงไม่ได้มาเดินเก็บคลิปนะคะ คุณยายมาเก็บภาพเก็บ เอ่อทำคลิปให้ชมค่ะ ที่บึงหนองบอนค่ะ น้ำขึ้นค่ะ วันนี้น้ำขึ้นมาก ขึ้นเยอะกว่าวันที่คุณยายมาสามวันก่อนนะคะ ขึ้นเยอะเลยดูเลยค่ะ ดู สูง โอเคค่ะ เก็บภาพไปเรื่อยๆนะคะ ชมไปกับคุณยายค่ะ อื้อหือมาถึงนี่เลยค่ะ เอากล้วย <laughs> กล้วย กล้วยค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นประตู ก็ห้ามเข้าประตูน้ำ เนี่ยคุณยายเดินมาถึงนี่เลยค่ะ ถึงนี่เลย โอ้ ตรงนั้นเป็นเกาะ นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเก็บภาพไปเรื่อยๆค่ะ ทองอุไร ทำไมดกจังเลย ทำไมดอกเยอะจังเลยต้นนี้ ขอเก็บภาพนะคะ เก็บภาพให้ชมค่ะ ดูดิ โอ้โห ต้นไหนก็ไม่เท่าต้นนี้ที่คุณยายเดินมา อดเก็บภาพไม่ได้ค่ะ สวยมาก เสียงปลาดิ้นนะ <laughs> คุณยายก็กลัว <laughs> นึกว่าเสียงอะไร มันเปลี่ยวนะคะ มาถึงนี่ โอเคค่ะ เก็บภาพให้ชมไปเรื่อยๆค่ะ นี่ก็อีกต้น โอ้ย สวยมาก ทองอุไร ดอกเยอะ ถ้าธรรมดาคุณยายไม่เก็บภาพหรอกค่ะ อันนี้ โอ้ ดูสิคะ อืม คุณยายกำลังจะได้ไปถึงทางโค้งที่จะไป นู่นค่ะ ฝั่งนู้นแล้ว แต่เห็นในดอกทองอุไรสวย คุณยายก็ แวะก่อน สวยมากค่ะ ไปกันค่ะ ดูภาพมุมนี้ เนี่ย คุณยายจะเก็บภาพให้ดูว่าคุณยายมาถึงไหน ตรงนี้จะมีเก้าอี้ให้นั่งค่ะ แต่คุณยายจะเดินอ้อมมาทางนี้ คุณยายก็จะเดินไปโซนโน้นนะคะ น้ำคุณยายจะมาถ่ายให้ดู มีเกาะด้วย นี่ค่ะ นู่น สุดนู่นเลย คุณยายเดินมานู่น เดินอ้อมมา ทางโน้นเลย คนคนคนละฝั่งเลยทีเนี้ย ไกลไหมคะ ไกลไหม อืม อืม เนี่ยโอ้จะอ้อมไปยังไงเนี่ยไกลมากเลยอ่ะ แม่ที่จริงอ่ะมีถนนตรงนี้เห็นไหม ไปไม่ได้ คุณยายต้อง รอบนอกเลยไกลมากเลยค่ะนู่น นู่น นี่ที่จริงเนี่ย เกาะตรงนี้ คุณยายคิดว่าเกาะตรงนี้อ่ะ เนี่ย มันมันไม่ไม่ไม่เชื่อมตรงนี้ค่ะ เราต้องเดินรอบไปทางโน้น โอ้ยคุณยายไม่ไปแล้วไกลขนาดนี้ นี่ ที่ไหนได้มันเชื่อมกัน มันไม่เชื่อมกันค่ะนี่เห็นไหมนี่ เนี่ย เนี่ยเห็นแล้วเห็นชัดๆแล้วนี่ เกาะที่กลางน้ำที่คุณยายมองเห็นน้ำคนละฟากฝั่งนะคะ ตรงนี้ เนี่ย มันจุดสุดอยู่ตรงนั้นน่ะ มันไม่ไม่ได้มาถึงฝั่งนี้เลย คิดผิดคุณยายต้องเดินกลับแล้ว เดินกลับเลยค่ะ เนี่ย โอเคค่ะ คุณยายขอเก็บภาพแค่นี้ไว้เอ๊ะไปแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย คิดผิดแล้ว คุณยายต้องเดินกลับ